สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาที่ชมเชยนะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ มาย้อนยุคค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่ามันมีที่ตรงไหนบ้างนะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามหน่อยทิ้งน้องน้อยด้วยนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะจะมีแต่ละที่ อันนี้แต่ช่วงนี้เขายังแบบขอสงวนที่เข้าข้างในก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละที่ข้างในนี้นะคะ นี่ใครเกิดทันบ้างเอ่ย ฉันนะสิ ฉันนะสิ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ อ่า แล้วก็มาตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับพวกโซนวิทยุ นะคะตรงนี้ มีเป็นแบบ ที่จับตรงนี้ด้วยนะคะ ก็โอเคดีนะ นี่ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็น มิ่งเซ เกาะโอสถ เดี๋ยวพวกยาแผนโบราณนะ เดี๋ยวหน่อยค่อยอ่าพาซูมแต่ละล็อกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาแบบเดินเลยตรง โซนด้านนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้ก็พวกโซน จักรเย็บผ้านะคะเครื่องเย็บผ้านะคะ ตัดเสื้อบุรุษอ่าสุภาพสตรีนะคะ ตัดเสื้อเอ้ยตัดเสื้อทำผมค่ะ อันนี้จะเป็นโซนพวกนาฬิกา สีดูประณีตนะคะ โดยช่างผู้ชำนาญนะคะ มีแว่นตาด้วย ทั้งนาฬิกาทั้งแว่นตานะคะ เหมือนย้อนยุค <laughs> วัยเด็กนะคะ นี่น่าจะเป็นพวกร้านของเล่นแน่เลยค่ะ พวกของเล่นโบราณเนี่ยค่ะ กระปุกออมสิน นี่ค่ะ ตุ๊กตา ตู้จดหมายนะคะ แต่ละอัน โอ้โห นี่ก็มาร้านร้านข้าวมันไก่ จริงตอนตอนช่วงแบบเด็กๆเนี่ยอย่างนี้เลยเขาจัดกันอย่างนี้เลยค่ะ ที่แบบเวลาหน่อยไปไปไปกินนะคะ ตอนเวลาที่ยังวัยรุ่นอยู่ อันนี้ก็วัยรุ่นเหมือนกันค่ะวัยรุ่นระยะสุดท้าย เนี่ยค่ะบรรยากาศร้านข้างในก็จะเป็นคล้ายๆตรงนี้ค่ะจะขายพวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวหน่อยค่อยทยอยพาพาซูมแต่ละอันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโซนโรงหนัง น่าจะใช่นะโรงหนังใช่ปะโรงหนังเหรอ อันนี้ชมเชยเมมโมรี่แกลเลอรี่นะคะ นี่ก็เป็นพวกปั๊ม โซนปั๊มนะคะ สามมิตรข้างใน อันนี้ใครใครมาบ่อยบ้างคะโรงรับจำนำค่ะ มีด้วยนะ เนี่ยค่ะ นี่โซนด้านในนะคะ ดีมากเลยอ่ะแบบเขาทำมาแบบเออ ดูแล้วแบบ สดชื่นดี อันนี้ค่ะก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกกล้องนะคะ ฟิล์มสีอักฟานะคะตรงนี้ฟิล์มรูปแต่ละอันมีตั้งแต่รูปขาวดำไปเลยนะคะ จนเป็นรูปสีนะคะตอนนี้ ส่วนอันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้พวกแบบว่าคล้ายๆพวกร้านหนังสืออะค่ะจำหน่ายเครื่องเขียนแบบเรียนนะคะ มีตั้งแต่กอไก่พู่กันก็มีนะคะ พวกกรอบรูปต่างๆนะคะพิมพ์ดีด พิมพ์ดีดคอมคอมยังไม่มีเนอะช่วงนี้คอมยังไม่มี อันนี้ก็ เจอฟันปลอมก่อนเลย <laughs> อันนี้น่าจะเป็น ตำรับตำรายาไทยจีนโบราณนะคะ ยงชัยนะคะ คล้ายๆพวกแบบพวกวิทยาศาสตร์พวกแบบว่าที่พวกมีพวกแบบพิมพ์ฟันพิมพ์ปากอะค่ะ แล้วก็พวกอ่าอวัยวะนะคะมนุษย์ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเสริมสวยนะคะ สุภาพสตรี เอาขาหย่อนไปเนาะเกรงใจอะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยจะซูมกล้องเข้าไปอีกทีนึงนะคะตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ บริสุทธิ์ซักแห้งนะคะ บางลำพูนะคะ ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบ มีพวกขวดแล้วก็เตารีดโบราณนะคะเตารีดโบราณอันนี้ อันนี้ใครเกิดทันบ้างคะแต่บอกเลยว่าหน่อยยังเกิดไม่ทันรุ่นนี้นะคะ <laughs> ของหน่อยทันนี่เป็นเตารีดหนักๆอ่ะเตารีดแห้งอ่ะ ปัจจุบันเขาใช้เป็นเตารีดแรงดันไอน้ำนะคะแยกหม้อต้มแล้วตอนนี้ แล้วก็ก็จะเป็นพวกแบบทองเหลือง ตะเกียงโคมไฟต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เอาละเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจบตรงโซนนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหน่อย อ่าทยอย ทยอยทำคลิปลงอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งเริ่มต้นทำคลิปนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปกดติดตามได้นะคะ ที่ช่องหน่อยทิ้งน้องหน่อยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ